สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าทารอตค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า นะคะ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ห้าไม้เท้านะคะ วันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะ เรียกว่ากังวลวิตกนะคะ ว้าวุ่นไปหมดเลยทีเดียวนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ เรียกว่ามันเป็นในเรื่องของคำว่าการแข่งแย่ง การแข่งขัน ทำอะไรนะคะ ดูเหมือนมันจะมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ หรือห้าไม้เท้ามันก็มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาด้วยนะ บางอย่างคุณอาจจะต้องลุยคนเดียวนะคะ ทำคนเดียวหรือว่าต่อสู้อยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ เลยอาจจะมีบ้าง อาจจะรู้สึกท้อแท้นะคะ หดหู่เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ ช่วงนี้สุขภาพร่างกายชาววันอาทิตย์ก็ไม่แข็งแรงนะ อาจจะมีเรื่องของการปวดหลัง ปวดกระดูกสันหลัง ช่วงเอว ช่วงสะโพกนะคะ หรือสิบดาบเนี่ยนะคะ อาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้ด้วยนะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัด ถ้าสิบดาบขึ้นมานะคะ แนะนำว่าให้ไปบริจาคโลหิตนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าวัดนะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดได้ด้วยนะคะ หรืออย่างน้อยๆเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะ Justice นะคะ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์จะทำอะไรต้องรอบคอบนะ ต้องวางแผนให้ดีนะคะ เรียกว่าจะทำอะไรต้องเป็นไปตามสเต็ปนะคะ ตามลำดับขั้นตอนนะคะ อย่า อย่าแบบข้ามขั้นตอนนะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะมีปัญหานะคะ มันอาจจะก่อเกิดปัญหาได้นะคะ เรียกว่ามันอาจจะเกิดความยุ่งวุ่นวายนะคะ สิ่งต่างๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องจัดลำดับเรียบเรียงนะคะ สิ่งต่างๆให้ดี เพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเอง เพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนะคะ เรียกว่าต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ แล้วก็ต้องมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสำรองเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ก่อเกิดความผิดพลาดหรือข้อผิดพลาดนั่นเองนะคะ การงานเนี่ยนะคะ มันเหนื่อย มันเครียด มันเบื่อ มันอึดอัดนะคะ แต่วันนี้บางคนก็ไม่ได้หยุดพัก ไม่ได้พักผ่อนนะ ยังอาจจะต้องทำงานนะคะ สู้กับคน สู้กับงาน สู้กับปัญหาอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าค่าใช้จ่ายนี่เยอะนะคะ ค่าใช้จ่ายนี้ค่อนข้างจะสูง หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าหนี้สินที่มันรุมเร้าเข้ามานะคะ ชาววันอาทิตย์พยายามที่จะเก็บประหยัดอดออมอยู่นะ แต่บางอย่างนะคะ มันก็ มันก็ไม่สามารถที่จะเก็บหรือว่าออมได้นะคะ ด้วยหนี้สินด้วยภาระนะคะ บางคนทำงานคนเดียวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวนะคะ ถ้าถามถึงโชคลาภนี่ไม่มีโชคนะคะ ถ้าไพ่แบบนี้ไม่ค่อยมีโชคนะคะ จะเสียทรัพย์มากกว่าได้ทรัพย์นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ มันอาจจะมีความหึงหวง ความไม่เข้าใจกัน ความระแวงกันเกิดขึ้น หรืออาจจะมีเรื่องราวทะเลาะกัน เกิดความขัดแย้ง เกิดความไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างเข้ามา ก็พยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันจะดีที่สุดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเรื่องเล็กๆนะคะ กลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โต แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการถูกขุดคุยเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาด้วยนะคะ ส่วนคนโสดวันนี้เรียกว่าโสดสนิทเลยทีเดียวค่ะ สุขภาพนะคะ ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ บางคนเนี่ยเกิดจากการทำงานหนัก พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ โหมงานหนักนะคะ ทำให้สุขภาพร่างกายมันก็ทรุดโทรมลงนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะ รักแท้มีอยู่จริงและกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอแล้วล่ะนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ The Emperor นะ ศักดิ์ศรีหน้าที่นะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ The Sun นะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีเรื่องราวดีๆเข้ามา มีประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามา หรือวันนี้ The Sun บางคนมีดวงของการเดินทางด้วยนะคะนะ เรียกว่า The Sun นี่เป็นไพ่ของคำว่าการอ้าแขนนะคะ พร้อมที่จะเรียกว่ารับรับนะคะนะต้อนรับนะคะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่ามักจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ หรือการงานเนี่ยค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะ มีหน้าที่มีความรับผิดชอบนะคะที่มากขึ้นนะคะ แต่ช่วงนี้อะไรอะไรหลายอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ อาจจะมีบ้างความผิดหวังนะคะ ความหงุดหงิดเข้ามานะคะ แต่ก็ให้เรามองเลื่อนมองผ่านไปก็แล้วกันนะคะ มองแต่เรื่องราวดีๆนะคะ อันไหนที่มันแย่ๆก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะคะเก็บไว้เป็นบทเรียนให้กับตัวเองนะคะ หรือการงานวันนี้คุณอาจจะเจอเจอกับคนที่เขามีความมีความอีโก้สูงค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะ ทำให้คุณอาจจะรู้สึกเครียดเครียดนะคะ เออ นะคะ หรือถ้าค้าขายนะคะ บางครั้งเจอกับลูกค้าที่ต่อแล้วต่ออีกแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ถามว่างานมั่นคงไหมงานมั่นคงนะ ค้าขายดีไหมค้าขายดีนะคะ ส่วนการเงินนะคะ จะมีโชคเข้ามา แต่ก็อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งให้ดีด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันอาจจะเฉียดไปเฉียดมาได้ แล้วการเงินเนี่ยชาววันจันทร์นะ ถามว่ามีคนอุปถัมภ์ไหมมีคนอุปถัมภ์แต่อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะ สุดท้ายตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ก็อาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจพ่อแง่แม่งอนนะคะ งอนกันน้อยใจกันอะไรแบบนั้นเข้ามา หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ ไอที่ชอบก็ยังไม่ได้มา ไอที่มาก็ยังไม่ได้ถูกใจ สุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้อง ลำไส้ ท้องผูก ท้องอืด ท้องเฟ้อนะคะ ลำไส้อักเสบนะคะ ปวดท้องนะคะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกระบบขับถ่ายด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะ ฝึกฝึกนะคะ ฝึกทุกวันแล้วเธอจะชำนาญไปเอง อะไรที่เราไม่ได้เก่ง เราไม่ได้มีความชำนาญมันฝึกฝนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะก่อเกิดความชำนาญนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสี่ มีเลขเก้า และเลขสี่ค่ะ หรือตัวเลขจากเด็กนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคารเด็กถือถ้วยนะคะไพ่ใบนี้ดูเหมือนชาววันอังคารอาจจะกำลังใจจดใจจ่อรอลุ้นนะคะรอคอยเรื่องราวรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะเด็กถือถ้วยเนี่ยมักจะมีปาฏิหาริย์เข้ามาด้วยนะแต่บางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราก็ได้ด้วยนะคะหรือวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะไปทำบุญไปไหว้พระนะคะไปปฏิบัติธรรมนะคะบางคนจะเกี่ยวข้องกับการรักษาศีลก็ได้นะหรือวันนี้คุณอาจจะได้เจอเจอกับอ่ากับคนที่เขามีความรู้นะคะมีความเก่งมีความชำนาญในสิ่งที่คุณอาจจะกำลังรู้สึกกังวลหรือว่าสงสัยอยู่นะคะไพ่พระสังฆราชเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ของคำว่าครูบาอาจารย์เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะตัวคุณเองก็จะได้รับการยอมรับนะคะการยอมรับการนับหน้าถือตาจากคนรอบข้างด้วยนะคะเรียกว่าตัวคุณเองอาจจะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้นะหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะสิบเหรียญนะคะนะสิบเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความมั่นคงนะคะในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่หรือถ้าเป็นการค้าขายนะคะวันนี้อาจจะดูเงียบๆไปบ้างนะคะแต่ก็อาจจะมีออเดอร์ฟลุกๆเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะการงานจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้างได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวจากคนรักนะคะหรือถ้าการเงินนะคะวันนี้ก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวนะการเงินของชาววันอังคารวันนี้อาจจะหมดไปกับการทำบุญก็ได้ด้วยนะคะการทำบุญการให้ทานนะคะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราบางคนหมดไปกับการลงทะเบียนเรียนคอร์สนะคะสั้นๆเพื่อที่จะหาความรู้นะคะเพิ่มเติมให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ หรือบางคนสิบเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินมรดกที่ดินนะคะเออการสืบทอดธุรกิจภายในครอบครัวก็ได้ด้วยนะเรียกว่าจะมีโชคเข้ามาด้วยนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีเป็นที่ปรึกษานะคะคอยให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำซึ่งกันและกันหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะอาจจะมีพ่อเสื่อมพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆมาให้นะคะสุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ เธอควรให้เวลากับครอบครัวบ้างนะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวก็หาเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขห้าและเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธไพ่ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ชิลๆเลยนะ The Fool เป็นไพ่ของคำว่า ชาววันพุธเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดีนะคะ แต่บางอย่างก็ขาดความรอบคอบขาดความระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบด้วยนิดหนึ่งนะคะ แล้วพวกไพ่ The Fool เนี่ยบางคนมีดวงของการได้เดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ สามถ้วยด้วยนะเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์เพื่อนฝูงนะคะ เรียกว่าสามถ้วยเนี่ยนะคะ ภาษีสังคมเยอะนะคะ เพื่อนฝูงเยอะนะคะ เป็นคนที่รักพวกพ้องนะคะ รักเพื่อนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการนัดกันนะคะ ไปปิกนิกไปพักผ่อนนะคะนะไปตั้งแคมป์ไปกิน เรียกว่าไปนั่งพักผ่อนไปกินลมชมวิวกันก็ได้ด้วยนะคะสามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าความสุขนะคะ ความสำเร็จนะคะสี่ไม้เท้าธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เรียกว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยบางคนอาจจะใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ทำงานนะคะ หรือบางคนวันหยุดนะอาจจะแบบไม่ได้หยุดพักยังต้องคิดในเรื่องของงานนะคะ ยังต้องมีในเรื่องของงานเข้ามานะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยถ้าค้าขายนะคะ เรียกว่ามียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อนะคะ เข้ามาเยอะเลยในวันนี้ หรือถ้าการเงินชาววันพุธนะการเงินค่อนข้างจะสะพัดนะคะ เรียกว่าการเงินนี่ค่อนข้างจะเรียกว่าใช้เงินแบบไม่คิดนะนะคะ ไม่ได้มีการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินนะ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าภาษีสังคมเยอะ บางคนหมดไปกับอาหารของกินหมดไปกับครอบครัวนะคะ หรือว่าจะหมดไปกับการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ เรียกว่าอยากได้อะไรช่วงนี้ชาววันพุธนะ ใช้เงินสะพัดเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าใช้เงินสนองนะคะนะสนองความต้องการของตัวเองนั่นเองส่วนในเรื่องของความรักโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะแฮปปี้มีความสุขได้ทานข้าวร่วมกันนะคะ หรือว่าได้พาคนรักพาครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้านไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่นเองนะคะ บางคู่บางครอบครัวอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามา หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจด้วยนะคะสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ชาววันพุธระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลง เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกข้อเท้านะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะ การให้อภัยจะทำให้เธอพบความสุขภายในตัวเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขสามมีเลขสี่หรือตัวเลขจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสสามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับเตรียมตัวนะคะ ในการเดินทางนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ ในเรื่องของการเดินทางก็ได้ด้วยนะ หรืออาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะสามไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่ามีความมุ่งมั่นนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจกับสิ่งที่ตัวเองคิด หรือกับสิ่งที่ตัวเองค่อนข้างจะตั้งใจที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นด้วยนะคะบางคนทำงานหลายอย่างมีความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่ก็ได้นะ หรือวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงนะคะ สิ่งต่างๆเข้ามาการจัดสรรการแบ่งงานกัน งานประชุมนอกสถานที่นะคะ งานสัมมนานอกสถานที่ก็ได้นะคะ ไพ่สามเหรียญเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆเข้ามาอ่านให้ดีดูให้ดีนะคะ เพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองด้วยค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าการงานโดดเด่นนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะ ต่อยอดเงินนะคะ ทำธุรกิจกิจการก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆ ในสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยให้ดีด้วยนะคะเรียกว่าอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักนั่นเองนะคะ การงานมั่นคงดีนะ การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่ายังมีลูกค้าวนๆเวียนๆแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือถ้าในเรื่องของ อ่าโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะอ่าการเงินเนี่ยสามเหรียญอาจจะได้มาจากค่าคอมมิชชั่น เงินปันผลนะคะเออเงินจากการจำนองจำนำก็ได้นะไพ่ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกในเรื่องของการจำนองจำนำการไถ่ถอนการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยนะคะ หรือถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะใครที่มีปัญหากันอาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ มีข้อตกลงนะคะ เจรจากันเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าใครที่แบบไม่ได้มีปัญหากันอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะทำให้รักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างในช่วงนี้นะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณจะโฟกัสในเรื่องของคำว่างาน อนาคตความมั่นคงมากกว่านะคะ อาจจะยังครองความโสดอยู่ แต่ก็มีคนที่เขาแอบชอบแอบมองแอบสนใจคุณอยู่นะคะ เรียกว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวไม่ใช่คนไกลนะคะ หรือถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ อ่า ต่อไปเรามาดูไพ่จิตวิญญาณนะว่าจะบอกอะไรนะคะ กับชาววันพฤหัสบ้างค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้รับข้อความสำคัญจากใครบางคน เลขหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขสาม และเลขหกค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์อัศวินไม้เท้านะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางนะคะ เอ่อ เรียกว่าอัศวินไม้เท้าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานขนส่งก็ได้นะ งานเดินทางก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะก็ได้ด้วยอัศวินไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความขยัน ความกระตือรือร้นนะคะ การงานนะคะก็เรียกว่าราบเรียราบรื่นนะคะนะ การเดินทางนะคะก็ราบรื่นด้วย จะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากนะคะ หรือว่าจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากบริวารจากคนรอบข้างนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆข่าวดีเข้ามานะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าความสำเร็จเกิดขึ้นในวันนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แปดดาบนะคะ มีบ้างนะคะ กังวลวิตกนะคะ กับงานกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำหรือกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะคะ พวกไพ่แปดดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าบางครั้งอาจจะกดดันตัวเองก็ได้นะ กดดันตัวเองนะคะ ให้ทำทุกอย่างออกมาให้ดีให้เต็มที่นะคะ การงานดีไหมการงานดีนะมั่นคงนะคะ หรือถ้าเดินทางไปไหนก็เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานออกไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังมีรายได้ที่ดีมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ เรียกว่าหลากหลายช่องทาง แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินที่คุณอาจจะรู้สึกกังวลอยู่เท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี่อาจจะมีความงอนๆกันนะคะ ความไม่เข้าใจกันหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะทำให้รักช่วงนี้มันดูเงียบๆเหงาๆไปนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพนะคะ อาจจะมีบ้างเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ บางคนนี่เรียกว่าเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะ บางคนเรียกว่าอาจจะเหนื่อยจากการเดินทางนะคะ เรียกว่าปวดเมื่อยจากการเดินทางก็ได้ด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์บ้างค่ะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเธอแล้วนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหกมีเลขแปดหรือตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ The Moon นะคะ The Moon ช่วงนี้นะคะ มีความกังวลมีความวิตกนะคะ เกิดความสงสัยนะคะ เกิดความกลัวกลัวกล้าเกิดขึ้นด้วยนะ ช่วงนี้ชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนไหว มันค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะคะ หรือนะคะ ช่วงนี้บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้านะคะเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานก็ได้ด้วยนะคะ สิบถ้วยนะคะ อาจจะเดินทางไปกับคนรัก เดินทางไปกับครอบครัวนะคะ เดินทางไปพักผ่อนไปนอกสถานที่ เดินทางไปทำบุญด้วยกันนะคะ เพราะสิบถ้วยเนี่ยมันยังมีกำลังใจที่ดีนะคะ กำลังใจจากคนรักนะคะ กำลังใจจากเพื่อนนะคะ จากคนรอบตัวนะคะ หรือสิบถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกในเรื่องของเรื่องราวดีๆ ข่าวดีสิ่งที่น่ายินดีอาจจะมีเข้ามานั่นเองการงานก็เรียกว่ายังมีความมั่นคงนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการจัดการ การวางแผนนะคะการวางแผนงานไอเดียความคิดนะคะ เกิดขึ้นก็ได้ด้วย บางคนเนี่ยวันหยุดนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัว แต่ก็ยังคิดในเรื่องของงานนะคะ ยังคงต้องวางแผนในเรื่องของงานอยู่นะคะ หรืออาจจะดูเครียดๆกับงานกับสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำหรือว่าได้รับมอบหมายมานะคะแต่การงานมั่นคงไหมการงานมั่นคงนะคะ ส่วนการค้าขายนะคะ ก็ยังเรียกว่ามีลูกค้านะคะ วนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ วันนี้อาจจะมียอดออเดอร์ฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ ในในเรื่องของคำว่าการค้าขายนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันเสาร์นะ การเงินวันนี้คุณจะหมดไปกับครอบครัว อาหารของกินหมดไปกับการเดินทางหรือหมดไปกับการทำบุญก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนถามว่าใครบางคนที่แบบการเงินตึงมือเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์อาจจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสิบถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่บางคู่เนี่ยอาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันอยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะ แต่คุณกังวลน่ะ คุณคุณกังวลว่าเอ๊ะเขาจริงจังกับคุณไหมเขาจริงใจไหมเขาจะเข้ามาหลอกคุณไหมมันก็เลยทำให้คุณกลัวกลัวกล้าๆอาจจะยังครองสถานะความโสดอยู่นั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะชาววันเสาร์เกิดจากความเครียดนะ เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์บ้างค่ะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดูนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขศูนย์และเลขห้าหรือตัวเลขจากคนรักค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ